ใครพูดก่อนพี่ภูมิ
พี่พูดก่อนก็ได้ สวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook Live ของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะวันนี้คู่แฝดของดิฉัน คุณมนฤดีกับดิฉันสารีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คือคงแปลกใจนะคะปกติเราก็ไม่ค่อยมีการไลฟ์สด เมื่อวานนี้เองก็มีโอกาสไลฟ์สดกับคุณรสนาวันนี้ก็ชวนคุณมนฤดีเนื่องจากว่า เมื่อ2 วันที่ผ่านมานี่เองนะฮะก็คือเมื่อวันที่ 27 นะฮะที่คณะกรรมการวัตถุอันตรายเนี่ย ต้องบอกว่าได้ถอยหลัง ยกเลิกไกลโฟเซตที่เดิมเนี่ยตั้งใจจะแบนเป็นการแค่จำกัดการใช้แล้วก็อีก2ตัวคือพาราควอตกับคลอไพริฟอสเนี่ยก็ เลื่อนระยะเวลาบังคับใช้ไปอีก6 เดือนเพราะฉะนั้นผู้บริโภคอย่างเราก็ไม่มีทางเลือกมากนะคะเพราะว่าเกษตรกรเขาก็บอกว่าเขายังจำเป็นต้องใช้สารเคมีเขาไม่รู้ว่าจะมีสารทดแทนอะไรแต่ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้ต้องการให้มีสารทดแทนแต่ว่าก่อนที่เราจะไปคุยตรงนั้นเนี่ย เดียนกับคุณกิ่งอยากจะ
ค่ะ
ให้กำลังใจอาจารย์จิรพรก่อนนะคะ ก็ให้กำลังใจอาจารย์จิรพรนะคะที่เรียกว่าตัดสินใจลาออกจริงๆพวกเราก็เสียดายมาก นะคุณกิ่งคิดว่าไงฮะตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะเป็นขอเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์จิรพรนะคะอาจารย์เนี่ยสู้เรื่องนี้มานานมากนะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเข้าใจเลยว่าสุขภาพของผู้บริโภคในประเทศไทยหรือว่าสุขภาพบริโภคคนอื่นๆสำคัญที่สุดนะคะอาจารย์ได้ต่อสู้มานานมากนะคะแล้วก็เราก็เสียดายนะคะที่อาจารย์เนี่ยลาออกจาก คณะกรรมการวัตถุอันตรายเพราะว่าเป็นหนึ่งเสียงของผู้บริโภคที่เข้าไปนั่งอยู่ในคณะกรรมการชุดนั้นและต่อสู้เพื่อผู้บริโภคของคนไทยค่ะ
ค่ะแล้วก็อาจารย์เป็นหนึ่งเดียว ที่เป็นตัวแทนผู้บริโภคจริงๆจริงๆเรามีตัวแทนผู้บริโภคอีกนะฮะแต่ว่าคนอื่นเนี่ยเท่าที่เราดูแล้วเนี่ยไม่เห็นมีใครบอกว่าอยากจะยกเลิกสารเคมี3ตัวนี้เลยในส่วนตัวแทนผู้บริโภคเพราะนั้นเราคิดว่าการยกเลิกสารเคมี3ตัวเนี้ยมีความสำคัญในทางวิชาการก็ชัดเจนว่าเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะคะทั้งเป็นมะเร็งเป็นพาร์กินสัน แล้วก็ มีตรวจพบในเรียกว่าขี้เถ้าเด็กตรวจพบใน เรียกว่าสายรกจากแม่ไปสู่ลูกต่างๆแล้วก็องค์การระหว่างประเทศก็บอกว่าเป็นสารก่อมะเร็งเพราะนั้นเราก็คิดว่าเรื่องนี้ต้องเดินหน้า ยกเลิกไกลโฟเซตให้ได้แล้วก็เมื่อวานมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคก็ไปพบคุณมนัญญาค่ะแล้วก็ไปยื่นข้อเสนอนะคะว่าเราอยากเห็นคุณมนัญญาเนี่ยผ่าตัดกระทรวงเกษตรให้มีหน่วยที่สนับสนุนเกษตรอินทรีย์แล้วก็
ค่ะ
ให้มีฉลาก ที่แจ้ง ว่าอาหารเนี่ยมีการผลิตแบบไหนนะคะอย่างเช่นถ้าเราไป ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเวลาเราซื้อส้มเนี่ยเขาจะเขียนเลยว่าส้มมาจากสารีฟาร์มมาจากฟาร์มของสารีหรือมาจากฟาร์มของคุณมนฤดีเพราะฉะนั้นเราต้องการแบบนั้นเหมือนกันนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าฟาร์มของเราเนี่ยไม่ใช้สารเคมีเลยมีการปลูกแบบอินทรีย์หรือฟาร์มของเรายังยืนยันที่จะใช้ไกลโฟเซตก็บอกเรามานะคะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้คุยเรื่องส้มเราคุยเรื่อง
ค่ะ
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
นะฮะซึ่งต้องบอกว่าถั่วเหลืองเนี่ย คู่กับไกลโฟเซต เมื่อคุณสุริยะบอกว่า ยังไกลโฟเซตยังปลอดภัยซึ่งเราไม่เชื่อนะฮะว่ามันอันตรายแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็จะ ตรวจ ผลิตภัณฑ์เต้าหู้ทั้งหลายนะคะหรือถั่วเหลืองทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวเรียนให้คุณกิ่ง แจ้งคุณผู้ชมแล้วกันว่าเต้าหู้หรือผลิตภัณฑ์ถั่วเหลืองที่เราจะตรวจเนี่ยเราตรวจอะไรบ้างแล้วก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมแจ้งเรามาได้เลยว่ามีตัวไหนที่คุณผู้ชมทานอยู่ แล้วเรายังไม่ได้ตรวจบ้างนะคะเดี๋ยวเรียนให้คุณกิ่งไล่เรียงไปทีละกลุ่มนะคะเชิญคุณกิ่งเลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะก็มาดูเลยนะคะว่ารอบนี้นิตยสารฉลาดซื้อหรือว่ามูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ยค่ะจะทดสอบอะไรปกติเราจะทดสอบก่อนแล้วค่อยมาบอกผลนะคะแต่รอบนี้เราอยากจะถามความคิดเห็นของผู้บริโภคเลยว่ามีสินค้าตัวไหนที่ผู้บริโภครับประทานอยู่แล้วไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ค่ะแจ้งเรามาได้เลยทาง Facebook นะคะหรือทางข้อความตอนนี้ได้เลยว่ามีตัวไหนนะคะกลุ่มแรกเราจะแบ่งเป็นประเภทของกลุ่มนมถั่วเหลืองนะคะก็จะมี นมถั่วเหลืองด้วยกันก็คือมีน้ำเต้าหู้นะคะแล้วก็มีนมถั่วเหลืองแบบกล่องนะคะมีหลายยี่ห้อมากนะคะที่เราเก็บสุ่มตัวอย่างมานะคะไม่ว่าจะเป็นไวตามิลน้ำเต้าหู้ คอลลาเจนนะคะแล้วก็มีซอยมีไวตามิลมีแลคตาซอยมีดีน่านะคะ ก็อันนี้คือจะเป็นกลุ่มของน้ำนมถั่วเหลืองนะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มน้ำมันถั่วเหลืองนะคะอันนี้ก็คือทำมาจากถั่วเหลืองเลยนะคะก็จะมีเราจะคายี่ห้อมาทั้งหมดที่อยู่ในท้องตลาดถ้าตกหล่นยี่ห้ออะไรไปแจ้งมาได้เลยนะคะว่าเราตกหล่นยี่ห้ออะไรไปบ้างนะคะแล้วก็จะเป็นกลุ่มของซอสถั่วเหลืองเต้าเจี้ยวนะคะที่วางจำหน่ายอยู่ในห้างสรรพสินค้าแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่ฮิตมากในสาวๆที่กำลังลดหุ่นหรือไดเอทไม่ยอมทานข้าวนะคะก็จะเป็นกลุ่มพวก เนซิต้าแล้วก็ซอยบีนต่างๆนะคะซีเรียลอาหารตอนเช้านะคะก็จะเป็นกลุ่มพวกนี้เลยนะคะที่เราเก็บตัวอย่างหาวิเคราะห์ก็ถ้าท่านผู้ชมที่ดูทาง Facebook Live อยู่ตอนนี้นะคะ สนใจที่เราจะให้เราตรวจตัวไหนเพิ่มแจ้งเรามาเลยนะคะอันนี้จะเป็นพลังของผู้บริโภคแท้จริงที่เราจะมาร่วมกันในการที่จะวิเคราะห์และพิสูจน์ให้ ว่าไกลโฟเซตหรือว่าสารเคมีที่สะสมอยู่ในอาหารที่เรากินทุกวันนี้มันมีอยู่ในปริมาณที่เท่าไหร่ นะคะ
อย่างเช่น น้ำมันพืช ถั่วเหลืองเราก็จะดูทุกยี่ห้อนะคะแต่ว่าคุณกิ่งยังไม่ได้พูด ว่าเทคนิคในการตรวจของฉลาดซื้อเนี่ยปกติเรามีเทคนิคยังไง
ค่ะ
อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะว่า ผลิตภัณฑ์หนึ่งเนี่ยมันต้องใช้ประมาณสัก300 ซีซีนะคะเราก็ซื้อขวดหนึ่งเนี่ยไปส่งตรวจ นะคะและอีกขวดหนึ่งเราก็เก็บไว้ที่สำนักงาน โดยที่ เราต้องซื้อใน ล็อตการผลิตเดียวกันนะคะซึ่งอันนี้เป็นเทคนิคในการ เรียกว่าไม่ให้เอารัดเอาเปรียบผู้ประกอบการนะคะว่าเอ๊ะคุณตรวจคนละล็อตหรือเปล่าเดี๋ยวจะมีผลที่ไม่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเทคนิค สำหรับของฉลาดซื้อนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราต้องเก็บอีกส่วนหนึ่งที่เราไม่ส่งตรวจเนี่ยไว้ที่สำนักงานนะคะ คุณกิ่งบอกคุณผู้ชมหมดแล้วยังว่าเราจะตรวจทั้งหมดเนี่ย เราซื้อไปหลายพันเลยทีเดียวนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราซื้อไปประมาณ
ใช่ค่ะ
2,800 บาทนะฮะสินค้าที่เราจะส่งตรวจเนี่ยแต่จริงๆตัวสินค้าที่ส่งตรวจเนี่ยมัน ไม่แพงหรอก 2,800 บาทเนาะมันก็คุ้มนะคุณกิ่งนะแต่ว่า
ค่ะ
ค่าทดสอบนะสิคะคุณผู้ชม
ค่าวิเคราะห์ค่ะ
ค่าวิเคราะห์แพงมากนะคะคราวที่แล้วที่เราตรวจไป30ตัวอย่างของน้ำส้มเนี่ย เราใช้เงินไปหลายแสนบาทเลยแต่อันนั้นเนี่ยเราดูสารเคมี400รายการแต่เที่ยวนี้
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะผลักดันให้คณะกรรมการวัตถุอันตรายต้องยกเลิกไกลโฟเซตนะคะที่เป็นอันตรายเนี่ยเราเลยตรวจไกลโฟเซตเป็นการเฉพาะเลยนะคะว่า ถั่วเหลืองทั้งหลายที่ขายอยู่บ้านเราแล้วก็ข้าวโพดหวานนะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่าไอ้ข้าวโพดหวานที่ขายอยู่ในตลาด ถั่วเหลืองที่ขายอยู่ในตลาดเนี่ยซึ่งอันนี้เรายังไม่มีนะคะอาหารแบบสินค้าเกษตรเนี่ยยังไม่มีเป็นอาหารที่เรียกว่าเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะเราจะส่งตรวจทั้งหมดเนี่ยซึ่ง เท่านี้ก็ เราไม่รู้ว่าจะมีเงินจ่ายค่าห้องทดลองหรือเปล่านะคะยังไงก็ตามแต่เพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้เนี่ย แน่นอนทุกคนก็จะยังเดินหน้าใช้สารเคมีและกลุ่มผู้บริโภคเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าพอยกเลิก3สารแล้วต้องหาสารทดแทนเราอยากเห็นว่าการเกษตรเนี่ยเป็นการเกษตรแบบอินทรีย์หรือการเกษตรแบบยั่งยืนนะคะเพราะว่า 423 เสียงที่เพิ่งอนุมัติรายงานเกษตรอินทรีย์ไปแล้วก็ที่สำคัญบอกด้วยนะฮะว่าสภาที่เพิ่งพูดกันไปเนี่ยว่าจะยกเลิกสารเคมี3สารวันนี้สภาทำอะไรอยู่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนอกจากว่าคุณบอกว่าคุณจะมีพื้นที่เกษตรยั่งยืน 100% คุณผู้ฟังฟังให้ดีนะ 100% ในปี 2573 ปีนี้ 2562 11 ปีเท่านั้นเองนะคะเพราะนั้นเป็นไปได้นะคะว่าอีก 5 ปี ดิฉันกับคุณกิ่งเนี่ยและคุณผู้ชมเนี่ย เราจะมีข้าวอินทรีย์กินกัน นะคะเป็นไปได้แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ความฝันเหล่านี้ก็ยังเป็นความฝัน คราวที่แล้วเราตรวจน้ำส้ม เนี่ย30 ตัวอย่างคุณกิ่งเราพบว่า 18 ตัวอย่างมีสารเคมี เราพบสารเคมีถึง13ชนิดบางตัวอย่างมีสารเคมี7อย่าง นะฮะเพราะฉะนั้น 60% เลยทีเดียวเราก็จะอยู่กับแบบนี้แต่ถ้าเราคิดว่าเที่ยวนี้เราไม่ผ่าตัดกระทรวงเกษตรเนี่ย เราไม่มีทางได้กินอาหารที่ดีเลยกระทรวงเกษตรไม่มีหน่วยไหนที่สนับสนุนเกษตรอินทรีย์ที่ชัดเจนต่อเนื่องเลยนะคะมีแต่ น้ำท่วมก็ไปแจกปุ๋ยแจกยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง สารกำจัดศัตรูพืชสารเคมีทั้งนั้นแต่เราอยากเห็นกระทรวงเกษตรเนี่ยมีจุดมุ่งหมายสอดคล้องกับนโยบายหรือรายงานเกษตรกรรมยั่งยืนที่ต้องการให้พื้นที่เพาะปลูกของเราเนี่ยเป็นเกษตรยั่งยืน 100% ในอีก 11 ปีคุณกิ่ง
ค่ะ
เราจะช่วยกันผลักดัน
ค่ะก็เป็นข่าวที่น่าเสียใจนะคะที่มีการเปลี่ยนมติของคณะกรรมการวัตถุอันตรายนะคะเพราะว่าการที่ยกเลิกเนี่ยประชาชนดีใจเสียงจากประชาชนเนี่ยส่งเสียงออกมาเนี่ยดีใจมากเพราะว่าประเทศไทยจะกลายเป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์ทุกคนจะไม่ได้รับสารพิษจากสารเคมีนะคะแต่พอมาเปลี่ยนเนี่ยมีผู้บริโภคหลายท่านบอกเลยว่าประเทศอื่นแม้กระทั่งประเทศลาวใช่ไหมคะคุณสาลี
ค่ะ เวียดนาม
เวียดนามเขายกเลิกการใช้สารพวกนี้อยู่แล้วหมดแล้วแล้วเราเป็นประเทศที่พัฒนาหรือกำลังพัฒนาเนี่ยทำไมถึงยังจะเอาเข้ามาใช้อีกนะคะแล้วก็เรายกระดับของเราเป็นครัวของโลกแต่ครัวของโลกอาบสารเคมีอย่างนี้มันจะเป็นครัวของโลกได้อย่างไร ค่ะ
และที่สำคัญเราเป็นประเทศผลิตอาหารแต่เรายังกินอาหารทุกครั้งที่เราตรวจเนี่ย 30% เจอสารเคมีทุกครั้งเลยเพราะฉะนั้นเราต้องผลักดันนะคะ 1. มีฉลาก ว่าสินค้าเกษตรมาจากไหนอย่างไร แล้วบอกเลยในเมื่อคุณอยากจะใช้สารเคมีคุณต้องกล้าบอกเราว่าคุณเนี่ยไม่มีสารเคมีในการผลิตหรือคุณใช้สารเคมีในการผลิตอันนี้คุณต้องบอกเรานะคะอันที่หนึ่งอันที่สอง เรียกว่าปรับโครงสร้างในกระทรวงเกษตรให้มีหน่วยที่สนับสนุนเรื่องเกษตรอินทรีย์เพื่อทำให้เรามีข้าวอินทรีย์กินภายใน5ปีนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงและไปสนับสนุนเกษตรอินทรีย์ สนับสนุนทางเลือกมีเครื่องจักรกลพวกเรากลุ่มผู้บริโภคเราก็จะทำหน้าที่ตรวจสอบนะคะเที่ยวนี้เนี่ยเราตรวจสอบ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวขอดูตัวเลขนิดนึงแผ่นแรกเนี่ย14รายการนะคุณกิ่ง
ค่ะ
แผ่นที่2อีก12รายการก็เป็น อีก9รายการแผ่นแรก14 23 23อีก เกือบ30รายการทั้งหมดเนี่ยมากกว่า50รายการ นะคุณผู้ชมมีเสนอแนะมาไหมคะว่าตัวไหนที่ทานอยู่และเรา อาจจะไม่ได้ตรวจบอกเรามาเลยนะฮะที่เป็นผลิตภัณฑ์ถั่วเหลืองข้าวโพดหวาน น้ำเต้าหู้ทั้งหลายนะคะที่อยากให้ตรวจเราจะตรวจให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะแล้วก็มาช่วยกันนะคะเพราะถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ย รับรองว่าการใช้สารเคมีจะมีอย่างเข้มข้นแน่นอนเราไม่ได้ต้องการให้ยกเลิก2ตัวเราต้องการให้ยกเลิก3ตัวและท้ายที่สุดเนี่ยหันมาสู่เกษตรแบบยั่งยืนเพื่อที่จะทำให้ผู้บริโภคปลอดภัยปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรต่อ เรียกว่าเกษตรกรด้วยเพราะว่าที่สำคัญเนี่ยคนฉีดเนี่ยเขาไม่ได้มีทางเลือกนะฮะ
ใช่ค่ะ
เจ้าของสวนเองคุณกิ่งทำสวนเคยฉีดยาฆ่าหญ้าเองไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะฮะเพราะนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นลูกจ้างทั้งนั้นซึ่งคนเหล่านี้ก็ไม่มีทางเลือกสุขภาพเขาต้องอยู่กับอันตรายนะคะเพราะนั้นวันนี้เรามาช่วยกันแล้วก็ ทำผลักดันให้เกิดเกษตรยั่งยืนเกษตรอินทรีย์จริงๆมีอาหารที่ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคกันค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทาง Facebook Live นะคะมีคำถามไหมคะคุณ
อืม เขาอ่านค่ะเขาบอกว่าอยากให้ ทดสอบผักและผลไม้ในตลาดค่ะอืม
ทดสอบผักและผลไม้ในตลาดแต่ว่าเที่ยวนี้เราขอทดสอบ ผลิตภัณฑ์ถั่วเหลืองก่อนนะคะแล้วก็ข้าวโพดหวานซึ่งใช้ไกลโฟเซตเนี่ยเยอะมากแล้วก็เพราะฉะนั้นเราจะบอกให้คุณผู้ชมทราบว่ายี่ห้อไหนบ้างที่เราตรวจและเราเจอแต่เราจะตรวจผลิตภัณฑ์ถั่วเหลืองและข้าวโพดในตลาดด้วยค่ะผักแล้วก็ ผลไม้เราจะตรวจสอบต่อไปนะคะเราก็อยากเห็นว่าอย่างเช่นผักเนี้ยมาจาก จีนเมืองจีนมณฑลกวางตุ้งเพื่อผักเนี้ยมาจาก เมืองนู้นเมืองนี้ในประเทศจีนหรือมาจากมหาสารคามราชบุรีเพชรบุรีปลูกยังไงใช้สารเคมีหรือไม่อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราคิดว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญสำหรับผู้บริโภคค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีแต่คนให้กำลังใจค่ะบอกให้มูลนิธิแล้วก็คุณสาลีสู้ๆค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะงั้นเราสองคนลากันไปเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเราทดสอบแล้วเราแจ้งผลคุณ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ผู้ชมแน่นอนวันนี้เราสองคนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ